รุ่งอรุณฟ้าสางเสียงไก่ขัน เรามาฟังพระวจนะทรงพลานุภาพ คมกว่าดาบ ก่อนที่จะออกไปดำเนินชีวิตอธิษฐานร่วมกับศาสนาจารย์นิรุตจันก้อน ผู้รับใช้ของพระเจ้า ท่านได้แบ่งปันเอาไว้ในหนังสือครบรอบ 74 ปี ในตอนที่ 7 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 17 เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็จะเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ร่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ศาสนาจารย์นิรุตจันก้อนท่านได้แบ่งปันเอาไว้อย่างน่าคิดและน่าสนใจที่จะต้องใคร่ครวญเพื่อการทบทวนในเช้ามืดวันนี้ก่อนที่จะออกดำเนินชีวิต คนที่ไม่มีตำหนิเลยไม่มีอยู่ในโลกนี้ และเราจะพบว่า ยิ่งเรามุ่งมั่นทำดีมาก จะยิ่งพบความไม่ถูกต้องมากขึ้นเท่านั้น นี่คือการแบ่งปันของอัครทูตผู้รับใช้ของพระเจ้า สั้นๆแต่ได้ความล้ำลึก ที่มาจากพระเจ้าที่ประทานสติปัญญาให้แก่ท่าน ให้ท่านรับใช้จวบจนทุกวันนี้ ฉะนั้นขอให้เราอธิษฐานใคร่ครวญกับครอบครัวในชีวิตของเรา ก่อนที่เราจะออกไปดำเนินชีวิต อธิษฐานร่วมกันพร้อมกับ การทรงนำ ร่วมอธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยให้รอด
สาธุการพระนามพระเจ้าพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตประจำวันของพวกข้าพระองค์ คือชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนใหม่แล้ว ตามพระธรรม 2 โครินธ์ บทที่ 5 ข้อที่ 17 ที่ได้กล่าวบันทึกไว้ว่า ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอให้ถ้อยคำจากพระวจนะของพระองค์นั้นที่ทรงตรัส และเป็นจริง ทรงเป็นชีวิต ด้วยพระองค์ผู้ยังทรงพระชนอยู่ตลอดกาล ผู้ทรงนำทางและทรงประทานความรอดให้กับทุกคนบนโลกใบนี้ ได้กลับคืนดีกับพระองค์ โดยพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงสละชีวิต ด้วยพระโลหิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์ เพื่อไถ่บาปชีวิตให้กับมนุษย์ เพื่อชำระชีวิตมนุษย์ให้บริสุทธิ์ คือได้รับชีวิตใหม่ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตัวเก่าในบาปเก่าในสิ่งเก่าได้รับการชำระจนหมดสิ้น ด้วยพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า โดยพระคุณและพระเมตตาจากพระองค์ ผู้ทรงสร้างและทรงนำชีวิตใหม่ ที่ นำให้คิดในแบบพระองค์ ให้พูดในแบบพระองค์ และให้ทำตามในแบบพระองค์ผู้ทรงเป็นความชอบธรรม ที่จะไม่มอง คนและไม่ตัดสินคนตามมาตรฐานของเนื้อหนังทางโลก แต่จะยึดหลักมาตรฐานด้วยหลักพระวจนะของพระองค์ คือการไม่จดจำ ในสิ่งผิด ในสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้ว แต่ให้เกิดการปรับปรุงเพื่อการแก้ไขให้ชีวิตได้ดีขึ้น ได้รับการเปลี่ยนใหม่ในทุกๆวัน คือการให้อภัยและการให้โอกาส เหมือนกับที่พระองค์นั้นทรงให้อภัยและทรงให้โอกาสกับพวกเราทุกคน ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์ อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ